สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้รอบเย็นเจอกับป้าจุ๊บ Channel อีกนะคะ สวัสดีจ้าพี่ๆกันพี่ๆน้องๆป้องปายสุผู้สุคนเด้อ วันนี้ป้าจุ๊บอยากจะมาเว้านำคือเก่าค่ะ เลิกงานแล้วคือเก่า เอาจักหน่อยเนาะคลิปสั้นๆ มีเพื่อนถามมาว่า เธอเฒ่าแล้ว เธอสิหาไปเฮ็ดหยังผัวฝรั่ง มันก็เป็นแบบจั่งใดล่ะ บอกบ่ถูกจ้า เราก็บ่อยากอยู่ผู้เดียวเนาะ บ่ได้คิดอิหยังมากมายดอกจ้า ในเรื่องแบบเรื่องเซ็กซ์เรื่องเซิกอิหยังเนี่ย บ่ได้คิดจ้า มีก็ได้บ่มีก็ได้ บ่ได้ซีเรียสตรงนั้นมากมาย เพื่อนถามว่าบ่ย้านเขาเอาไปเป็นขี้ข้าบ่ สิไปหาเฮ็ดหยัง อายุปานนี้แล้ว อยู่ผู้เดียวบ่ดีบ่ <laughs> มันถามมาเราก็อดบ่ได้เดะจะเอามาคิด โอ๊ยเนาะ ก็จักล่ะเนาะ มันบ่ทันได้เจอ คันเจอซะก่อนจั่งสิตอบคำถามนั้นได้ สิได้ไปเป็นขี้ข้าหรือสิได้ไปเป็นคุณนายหรือจะไปเป็นมาดงมาดาม ก็ท่าเบิ่งจ้า อั่นพ่อใหญ่ที่คบคบกันนี่อยู่ก็โอเคอยู่จ้า คุยกันรู้เรื่อง เขาก็สอนภาษาอังกฤษเราไปพร้อม คือได้เว้านำกันทุกมื้อมันก็พัฒนาไปเองแบบอัตโนมัติเดะจ้าภาษาอังกฤษ ป้าก็เรียนทาง YouTube กับอาจารย์พิบูลแจ้งสว่างหั้นนะ ก็โอเคอยู่เดะ เอามาท่องเอามาหยัง เลาสอนเข้าใจง่ายจ้า ฟังคุมื้อจ้า ฟังคุมื้อ ฟัง พยายามจำให้ได้ แต่ว่าเจ้าของก็ความจำบ่ค่อยดี เพราะว่าอายุเรามันก็ไปหลายแล้วเนาะ ก็พยายามเรียนรู้จ้า พยายามเรียนรู้เอา สิเป็นจั่งใดก็ค่อยว่ากันทีหลัง ให้มันได้เจอซะก่อนจ้า สิได้ไปเป็นขี้ข้าอีหลีอยู่บ่ แม่นบ่จ้า ค่อยว่ากันเนาะ ให้มันเจอก่อน มันบ่แน่เด้อจ้าวาสนาของคน อาจจะไปเจอแบบฝรั่งผ้าขี้ริ้วห่อทองจั่งซี้แหม ก็เป็นไปได้แม่นบ่จ้า เราก็บ่รู้คือกันแม่นบ่ล่ะ บางคนแต่งตัวมาแบบ สะพายเป้แบบเก่าเก่าจั่งซี้แหม แบกเป้แบบย่างต๊อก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 จั่งซั้นแหม ก็อาจจะเป็นเศรษฐีมีตังก็ได้นะ แม่นบ่ล่ะจ้า เพราะว่ามันมีให้เราเห็นอยู่หลายหลายเคสอยู่แหม ก็หวังไว้ หวังจ้า หวัง มีความหวังนิดๆ หน่อยๆ อันตรงนั้น แต่ว่าก็แล้วแต่เนาะ บุญวาสนาของคนมันบ่คือกัน ก็ทำใจจ้า เจอก็เจอ บ่เจอก็แล้วไป แม่นบ่ล่ะคะ เอาซั้น ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวคุยกันใหม่จ้า ป้าจุ๊บเฮาก็เลิกงานเมื่อย แม่นล่ะ หน้าก็มันๆ ไปหมดแล้วจ้า ผมเผิมร่วง ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวคุยกันใหม่จ้า บายจ้า